ตำบลหนองมะค่าโมงเดิมอยู่รวมกับตำบลด่านช้าง อำเภอด่านช้าง และมีบางส่วนอยู่ในเขตตำบลบ่อกรุ อำเภอเดิมบางนางบวช ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงได้แยกพื้นที่ออกมาเป็นตำบลหนองมะค่าโมง โดยใช้ชื่อหนองมะค่าโมง ตามชื่อหมู่บ้านหนองมะค่าโมง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองมะค่าโมง เนื่องจากในสมัยก่อนเป็นพื้นที่ลุ่มมีหนองน้ำธรรมชาติหลายแห่ง ประกอบกับเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้หลายชนิด โดยเฉพาะต้นมะค่าโมง ซึ่งเป็นไม้ป่าขนาดใหญ่ และขึ้นอยู่หนาแน่นในบริเวณพื้นที่หมู่บ้านหนองมะค่าโมง และหมู่บ้านใกล้เคียง ราษฎรส่วนใหญ่เป็นคนไทยเชื้อสายลาว จึงได้อพยพมาทำกิน และตั้งถิ่นฐานจากหลายท้องที่ แต่ปัจจุบันได้มีคนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนมาตั้งถิ่นฐานอยู่รวมกันเป็นจำนวนมาก และกลายเป็นตำบลที่เป็นย่านเศรษฐกิจเขตอุตสาหกรรมของอำเภอด่านช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลหนึ่งในเจ็ดขององค์การบริหารส่วนตำบลในเขตอำเภอด่านช้าง อยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านช้างประมาณ สี่ กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันออก มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือ แปดหมื่นสองพันห้าร้อย ไร่ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบ โดยมีภูเขาบางส่วน อาชีพหลักส่วนใหญ่ของประชาชน คือการทำไร่อ้อยอ้อย ปัจจุบันมีประชากร หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสาม คนคน การปกครองแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ยี่สิบ หมู่บ้าน โดยมีพื้นที่บางส่วนอยู่ในเขตเทศบาลตำบลด่านช้าง อาณาเขตและพื้นที่ติดต่อ ทิศเหนือติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังคันคัน ทิศใต้ติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง เทศบาลตำบลด่านช้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลแจงงาม อำเภอหนองยะไซ ทิศตะวันออกติดกับเทศบาลตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเดิมบางนางบวชบวช ทิศตะวันตกติดกับองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง และองค์การบริหารส่วนตำบลวังคันคัน
อบต.ของเราเขามีหน้าที่ดูแลท้องถิ่นชุมชนสะอาดสดใสทั้งความปลอดภัยในทรัพย์สินส่งเสริมเรื่องการศึกษาและการกีฬาพัฒนาท้องถิ่นโอ้ย
ด้านการศึกษา มีสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสุพรรณบุรีเขตสามในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงจำนวนสี่แห่งประกอบด้วย หนึ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบ บ้านหนองมะค่าโมงหมู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง โรงเรียนบ้านสะบัวกำหมู่ที่เจ็ด เจ็ด เจ็ด สาม โรงเรียนบ้านใหม่กิโลแปดหมู่ที่สี่ สี่ และ สี่ โรงเรียนบ้านหนองอุโลกหมู่ที่สาม มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงจำนวนสามแห่งประกอบด้วย หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองมะค่าโมงหมู่ที่หนึ่งที่หนึ่ง สอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านใหม่กิโลแปดหมู่ที่สี่ สี่ และ สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองอุโลกหมู่ที่สาม
ไม่มีเรื่องแตกแยกสามัคคีมีวินัยมีนายกอบต.พร้อมสมาชิกช่วยกันไปทั้ง
ด้านสาธารณสุขมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวนสองแห่งคือคือ หนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองมะค่าโมงหมู่ที่สิบห้า และ สอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองอุโลกหมู่ที่สาม สาม
ทำงานด้วยความโปร่งใสท่านตรวจสอบได้ไม่มีมลทินนายกพร้อม
วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงเป็นองค์กรชั้นนำด้านการบริหารโครงสร้างพื้นฐานทั่วถึงเป็นหนึ่งด้านการเกษตรเขตอุตสาหกรรมปลอดมลพิษคุณภาพชีวิตมีมาตรฐานเป็นแหล่งผลิตอาหารท้องถิ่นถิ่น
ไหนมีนายกอบต.พร้อมสมาชิกช่วยกันไปทั้งกำนันและผู้ใหญ่คอยร่วมมืออบต.เป็นของเรา ก็พวก
โครงสร้างการบริหารงานของหน่วยงานมีดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารประกอบด้วยนางกิมหลั่นอ่ำทองดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมงโดยมีนายวีระกาลภักดีดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและมีนายประจบขุมทองดำรงตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สอง ฝ่ายสภาประกอบด้วยนายสนั่นเสือนินดำรงตำแหน่งประธานสภานายสนั่นดวงแก้วดำรงตำแหน่งรองประธานสภาและนายสนธยาอ่อนโพแก้วดำรงตำแหน่งเลขานุการสภาโดยมีสมาชิกสภาที่ได้รับการคัดเลือกจากประชาชนหมู่บ้านละสองคนรวมทั้งสิ้นสี่สิบคนคน
อบ ต.
เป็นของเราก็พวกเราช่วยกันเคร่งครัด
สาม ฝ่ายข้าราชการประจำและพนักงานจ้าง มีนายสนธยาอ่อนโพแก้ว ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้บังคับบัญชา ตามกรอบอัตรากำลังขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง โดยมีส่วนราชการดังนี้ สำนักงานปลัดปลัด กองคลังคลัง กองช่างช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมล้อม กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมธรรม และหน่วยตรวจสอบภายใน โดยมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ ชุมชน สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย
ของเรานะคะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง ในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ในตำบลหนองมะค่าโมง ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ทั้งความต้องการโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค การศึกษา การสาธารณสุข การป้องกันทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลหนองมะค่าโมง ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา และจัดทำโครงการพัฒนาในด้านต่างๆ ตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งถือได้ว่าการพัฒนาที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ และสามารถแก้ไขปัญหาตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ภายใต้การบริหารงานที่มีประสิทธิภาพของนายกกิมหลั่นอ่ำทอง โดยยึดหลักการทำงานตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่า ข้าราชการผู้ปฏิบัติงานของแผ่นดิน จะต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเต็มกำลังความสามารถ ด้วยอุดมคติ ด้วยความแข็งแรงเสียสละ และระมัดระวังให้การทุกอย่างในหน้าที่ เป็นไปอย่างถูกต้องและเที่ยงตรงเป็นกลาง ด้วยความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอว่า การปฏิบัติตัวปฏิบัติงานของตน มีผลเกี่ยวเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและของประชาชนทุกคน
ใจไพร่ฟ้า พระบุญญาเกริกไพรภูมิพลมหาราชา